แม้เศรษฐกิจลาวจะมีการเติบโตในระดับ 4.1% ในปี 2024 โดยได้รับแรงขับเคลื่อนจากบางภาคส่วน เช่น ภาคการท่องเที่ยว ไฟฟ้า เกษตรกรรม และเหมืองแร่ แต่การเติบโตนี้ก็ยังไม่กลับไปสู่จุดเดิมก่อนโควิด-19 การเติบโตนี้ยังคงกระจุกตัวอยู่กับคนส่วนน้อยที่อาศัยอยู่ในเขตเมือง ไม่กระจายผลประโยชน์ไปถึงประชาชนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ในเขตชนบท ซึ่งสิ่งที่ขาดหายไปคือคุณภาพของการเติบโต และกลไกการกระจายผลประโยชน์อย่างเท่าเทียม ภายใต้ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดูดี แต่ยังแฝงไปด้วยความไม่มั่นคงในระดับครัวเรือน และการพึ่งพารายได้จากแรงงานอพยพเพื่อเยียวยาชั่วคราวที่ไม่ยั่งยืน หากภาครัฐบาลยังคงเดินหน้าพัฒนาประเทศด้วยนโยบายแบบเดิมๆ โดยไม่ทบทวนกลไกการกระจายทรัพยากรอย่างจริงจัง เศรษฐกิจลาวก็อาจยังคงเติบโตบนฐานที่เปราะบางมากยิ่งขึ้น นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลขทางสถิติ แต่คือเรื่องของประชาชนลาวทั้งประเทศ เป็นเรื่องของเด็กที่ต้องออกจากโรงเรียนก่อนกำหนด เป็นเรื่องของพ่อแม่ที่ยอมขายทรัพย์สินมีค่ามาใช้จ่ายเพื่อซื้ออาหารให้อยู่รอดในแต่ละวัน และเป็นเรื่องของแรงงานข้ามชาติที่ต้องทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนความล้มเหลวของพรรครัฐบาลลาวอย่างแท้จริง